สวัสดีค่ะแม่บ้านพ่อบ้านกันทุกคนนะคะเป็นยังไงเอ่ยสบายดีกันไหมคะวันนี้นะคะอบเชยมีเทคนิคดีๆอีกแล้วนะคะในการทำความสะอาดบ้านหัวข้อวันนี้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวนะคะนั่นก็คือการถูบ้านนั่นเองค่ะเทคนิคถูบ้านยังไงให้สะอาดให้พิชิตใจสามีแล้วก็ภรรยานะคะเดี๋ยววันนี้ เราไปจับตาดูอบเชยกันดีๆนะคะว่าอบเชยมีเทคนิคอะไรบ้างนะคะตอนแรกอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะแต่พอทำนานๆไปเดี๋ยวก็ชินนะคะเราก็จะมีระบบเป็นของตัวเองนะคะแล้วทำให้งานเราเร็วขึ้นนะคะเอาละค่ะอย่ารอช้ากันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า มันมีขั้นตอนอะไรบ้างคะไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะเริ่มถูนะคะนั่นก็คือการกวาดนะคะให้ทุกคนนะคะเอาเศษนะคะอะไรก็ได้ที่ไม่พึงประสงค์ออกไปให้หมดก่อนนะคะอย่างเช่นพวก เอ่อเส้นใยผมเส้นใย ผมเศษอาหารเศษดินเศษข้าวสารอะไรต่างๆนานานะคะที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเราเอาออกไปให้หมดก่อนค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าคุณไม่กวาดก่อนเช็ดนะคะ คำตอบง่ายมากเลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ผ้าถูของคุณนะคะสกปรกเร็วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะคือเตรียมน้ำทำความสะอาดนะคะปกตินะคะอบเชยจะใช้สองถังนะคะในการถูพื้นนะคะคือถังหนึ่งนะคะสำหรับน้ำเปล่านะคะแล้วก็อีกถังหนึ่งสำหรับน้ำยาถูพื้นนะคะ วันนี้ที่อบเชยเลือกใช้ไอ้ ฝักล้างมือนะคะก็เพราะว่าอยากให้ ทุกคนเห็นว่า น้ำนะคะที่เราถูเช็ดแล้วนะคะว่ามันสกปรกแค่ไหนนะคะเพราะว่าถังที่อบเชยใช้ปกติเลยอ่ะมันมีสีเข้มมากมันมองไม่เห็นเลยว่ามันสกปรกแค่ไหนนะคะถ้าเราใช้อันนี้นะคะก็จะทำให้ทุกคนมองเห็นความสกปรกชัดขึ้นนะคะ เอาละค่ะเตรียมน้ำกันเสร็จแล้วนะคะนั่นก็คือขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการใส่น้ำยาถูพื้นลงไปนะคะ ก่อนจะเริ่มถูนะคะเรามาสำรวจไม้ถูพื้นเราว่ามันสั้นเกินไปหรือว่ามันยาวเกินไปหรือเปล่านะคะถ้ายาวไปหรือสั้นไปนะคะให้ปรับนะคะให้พอดีคางข้างล่างเรานะคะมันจะทำให้การถูของเรา balance มากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาถูขอบกันก่อนเลยค่ะ ขอบมุมนะคะ ทุกมุมสี่มุมเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มทำความสะอาดพื้นที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าอะไรกันลืมนั่นเองค่ะ คนส่วนใหญ่ก็ถูจากตรงกลางก่อนนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยถูขอบก่อนนะคะ ส่วนเทคนิคสำคัญส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีคือการถูจากด้านในออกจากด้านนอกนะคะ แล้วก็ ถูจากที่สกปรกน้อยที่สุดไปยังที่สกปรกมากที่สุดนะคะ ในวิดีโอนะคะจะเห็นว่าอบเชยเริ่มถูพื้นจากห้องนอนก่อนนะคะ เพราะว่า ห้องนอนอบเชยในชีวิตประจำวันเนี่ยคือจะใช้น้อยมากค่ะ คือเอาไว้ใช้แค่นอนอย่างเดียวค่ะ คือนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่นประมาณนี้ค่ะ ก็เลยทำให้ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่สกปรกน้อยที่สุดนะคะ หลังจากที่เช็ดเสร็จแต่ละห้องแต่ละห้องแล้วนะคะ เราควรจะเอาผ้าถูนะคะ เอาไปจุ่มกับน้ำสะอาดตรงนี้นะคะ เพื่อชะล้างสกปรก ออกนะคะ แล้วก็บีบให้แห้งนะคะ แล้วก็เอาไปจุ่มกับน้ำยาอีกครั้งนะคะ ต่อจากห้องนอนเสร็จนะคะ เรามาต่อจากห้องทำงานแล้วก็ห้องนั่งเล่นกันเลยนะคะ เมื่อกี้อบเชยเอ่ยไปว่าเราต้องทำความสะอาดจากที่สกปรกน้อยไปที่สกปรกมากนะคะ เอาทุกคนยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยววันนี้อบเชยจะอธิบายให้ฟังก็คืออย่างนี้นะคะ ในแต่ละส่วนบ้านของเรานะคะ หรือว่าอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ย คือมันจะมีความสกปรกแตกต่างกันนะคะ บางห้องอาจจะสกปรกมาก บางห้องคือแบบแทบจะไม่สกปรกเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆลองจินตนาการว่าถ้าอบเชยเอาไม้ถูพื้นเนี่ยไปถูหน้าประตูหน้าบ้านนะคะ ที่อบเชยเปิดประตูเข้ามาก่อนจะเข้าอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะคะ คิดว่าเป็นยังไงคะ รองเท้าของคุณในแต่ละวันเนี่ย คุณไปเหยียบอะไรมาบ้างนะคะ มันไม่ใช่มีแค่เศษดินเศษทรายนะคะ แต่ว่ามันยังมีเชื้อโรคอีกหลายเชื้อโรคเลย ในแต่ละวันคุณเข้าห้องน้ำกี่รอบ ในห้องน้ำมีสิ่งสกปรกอะไรบ้าง มีเชื้อโรคอะไรต่างๆนะคะ แล้วในอึน้องหมาน้องแมวที่คุณไปเหยียบมานะคะ ก็มีทั้งเชื้อโรคด้วยนะคะ แล้วก็ เสลดขากจากคนนี่แหละค่ะ คือมันสกปรกอะค่ะ ถ้าจะเอาตรงนั้นไปเช็ดก่อนก็เหมือนเอาความสกปรกมากไปไปแพร่ให้ความสกปรกน้อยให้มันเท่ากันนะคะ เพราะเหตุนี้นะคะ เราถึงถูจากที่สะอาดมากที่สุดไปที่สกปรกมากที่สุดนะคะ มันส่งผลดีต่อ คนที่อยู่กับคุณเด็กๆลูกๆของคุณ แล้วก็ น้าตาพ่อแม่พี่น้องคุณนะคะ มันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ มันไม่ใช่แค่ถูๆเช็ดๆนะ มีเรื่องสุขอนามัยแล้วก็เชื้อโรคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ และนี่นะคะคือน้ำนะคะ น้ำเปล่าใสแจ๋วเลยตอนแรกนะคะ ดูตอนนี้ดำมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆห้องที่อบเชยทำความสะอาดนะคะ อบเชยจะเปลี่ยนผ้าถูพื้นนะคะ เอามาชุบกับน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปจุ่มกับน้ำยาอีกทีนะคะ คือเราจะเห็นได้ชัดว่าน้ำมันดำมากนะคะ อันนี้ยังพอดูได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำความสะอาดเดือนละครั้งนะคะ คือน้ำจะดำมากดูไม่ได้เลยนะคะ แล้วเราจะไปดูอีกฟากหนึ่งนะคะ อีกฟากหนึ่งก็คือ ฝั่งฟากน้ำยานะคะ ก็คือมันยังใสแจ๋วอะ่ะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ คือน้ำยังยังดูใสอะ่ะ เออ ดูสิ มันยังโอเค มันยังใช้ได้อีก สามสี่ ห้องได้เลย ดูอันนี้สิ คือข้อดีของการมีสองถังก็คือมันช่วยซัก ความสกปรกออกนะคะ แล้วน้ำยาที่คุณเอาไปชุบน้ำทำความสะอาดต่อนะคะ มันก็จะยังใสแจ๋วแบบนี้นะคะ